สวัสดีครับ วันนี้ All About Home นะครับ จะมาแนะนำวิธีการปิดผิวลามิเนตหรือเราเรียกกันทั่วๆไปว่าแผ่นฟอร์ไมก้านะครับ ลงบนผิวไม้นะครับ อันนี้จะเป็นผิวไม้นะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นลามิเนตนะครับ ทีนี้ตอนเดิมเนี่ยผมใช้กาวยางแบบเป็นแกลลอนหรือเป็นกระป๋องก็ได้นะครับ ด้วยวิธีการทา แต่คลิปนี้นะครับผมจะใช้กาวยางที่เป็นแบบ กระป๋องสเปรย์นะครับพ่นนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการติดนะครับ เริ่มแรกก็คือเอากระป๋องสเปรย์เนี่ยนะครับ มาเขย่าเขย่าให้เข้าที่กันดีๆก่อนนะครับ ก่อนติดนะครับ ก็ต้องทำความสะอาดผิวของลามิเนตก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นแผ่นลามิเนตนะครับ ที่ผมหงายด้านด้านในนะครับ ด้านที่จะติด ปัดฝุ่นให้สะอาดก่อนนะครับ แล้วก็จะใช้สเปรย์เนี่ยพ่นไปนะครับ จากนั้นก็จะพ่นนะครับ เมื่อพ่นแผ่นลามิเนตเสร็จเราก็จะพักแผ่นลามิเนตไว้ให้แห้ง แล้วก็พ่นที่แผ่นไม้นะครับ หัวพ่นเนี่ยเราสามารถปรับได้นะครับ เน้นตามขอบนะครับ พยายามเน้นตามขอบ เมื่อกาวเริ่มเซตตัวนะครับ เวลาเอามือจับแล้วเนี่ยมันไม่ยืดติดตามมือมานะครับ ก็เริ่มที่จะปิดได้ ขั้นตอนการปิดนะครับ ก็เล็งให้ดีนะครับ ต่อ การต่อนะครับ เพื่อให้ แผ่นลามิเนตกับผิวไม้เนี่ยติดกันแนบสนิท แล้วก็เป็นการเกลี่ยให้กาวยางเนี่ยมันแนบนะครับ ไม่ จับตัวเป็นก้อนทำให้ผิวเนี่ยมันดูเป็นรอนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการเก็บขอบที่เกินออกมานะครับสำหรับใครที่ไม่มี trimmer ก็สามารถใช้เหล็กฉากในการปาดได้นะครับเหมือนกับคลิปก่อนที่ผมเคยแนะนำไว้นะครับ เมื่อทำการเก็บขอบครบทุกด้านแล้วนะครับเราก็จะได้ชิ้นงานที่เรียบเนียนนะครับ ส่วนบริเวณรอยขอบระหว่างตรงนี้กับตรงนี้นะครับจะเป็นสีดำเนี่ยซึ่งเดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการเก็บสีในคลิปต่อไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องวางแผนนะครับว่าเราจะติดแผ่นนี้ก่อนด้านข้างหรือปิดแผ่นบนด้านหน้าก่อนนะครับอย่างในกรณีนี้จะเป็นบานหน้าตู้นะครับซึ่งมันจะต้องโชว์ด้านหน้า ผมก็จะปิดด้านข้างก่อนนะครับแล้วค่อยปิดด้านบนทับเข้ามา ขอบมันก็จะซ่อนอยู่ด้านข้างนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่อยากซ่อมแซมหรือทำเฟอร์นิเจอร์ใช้เองในบ้านนะครับกาวสเปรย์ก็จะมีประโยชน์ ในอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับพื้นที่กว้างๆนะครับแต่ถ้าพื้นที่แคบๆเนี่ยผมคิดว่าการทาเนี่ย จะง่ายกว่านะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ